โหยบ้านพี่มีพายุเหรอ ฮะ บ้านพี่ลมแรงมากเลยอ่ะ พายุมาเหรอ ฮะ พี่จะปลิวไหมอะพี่ผอมบางร่างน้อยขนาดเนี้ย เอาอะไรมาทับตัวไว้หน่อยดิป้า เดี๋ยวลูกปลิว หรือไม่ก็เอาอะไรมาล่ามไว้ก่อน ลมมันแรงเห็นไหม ดูสิ ปลิวแน่เลย ผอมบางขนาดเนี้ย เอาอะไรมาเอาอะไรมาล่ามผูกไว้กับโต๊ะก่อนจะได้ไม่ปลิว ดูดิได้ปลิวแล้วเนี่ย โอ้โห ผอมหุ่นดี โอ้โห ผอมหุ่นดีจริงๆเลย อ้าว <laughs>
มาแล้วจ้า ขอทำเลยค่ะ ไม่มีใครกลัวเลยค่ะ เออ นั่งเลยค่ะ นั่ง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  เออนอนกลางๆไม่ต้องลำบากอะไรล่ะคะ ไม่นอน
เออ <laughs>
ช้าช้าช้าค่ะ
ค อยๆค่อยๆโอ้โห
โอ้ซื้อทีเดียวขึ้นหมดเลย
เออ ไม่งั้นน่ะ
มองไปเลยค่ะ
ไม่ต้องมอง
ไปไปเก็บเลย
<laughs> เดี๋ยวโดนแบบเมื่อวานนะ เออ มา อึ๊บ นี่ นี่ นี่ของเจ้าคืออันนี้นี่ แอปเปิล นี่ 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 เนื้อทรายด้วย อ่ะ นี่ อ่ะ เออ เหมือนเดิม กินเหมือนเดิม รางวัล เก็บชาม อ่ะ น้ำแดง ขึ้นบ้าน โอเคนะ ไม่พอเหรอ ไม่พอ โอ้โห หมดถ้วยก็ไม่พอมั้งเนี่ย อ่ะ แม่ไปเอาน้ำแดงจ่ายตังค์ลุงก่อน โอเคนะ พิเศษ พิเศษ มานี่ผลไม้ลอยแก้ว ตามมา อ่ะ นี่ อ่ะ ไป เป็นไง เลิศไหม ไปแล้วขึ้นบ้านกันร้อนมันหาร้อนสุดร้อน ร้อนมากๆ แม่ ไปรอประตูเลย เอาไป ตุ้มตาตุ้มตุย อยากจะแย่งจังเลย เดินดีๆนะ แน่แน่แล้วก็แวะอีก อ่ะไปเชิญอ่ะจะมาเดินวนทำไมอีกอ่ะแม่ไม่เล่นด้วยหรอกอ่ะยังไงเนี่ย ยังไงแม่ไปก่อนนะงั้นน่ะแม่ไปก่อนนะ เอาไปขึ้นมา แม่ อยากจะเล่นอีก ไป อึ๊บ อึ๊บ ไปแม่มากวาดขนอยู่ที่ขนอ้วนเต็มเลยเนี่ย ฮะ มา เอาไป เชิญ เหนื่อย เหนื่อยเหมือนกัน อ่ะนั่งลงโอเค อ่ะเดี๋ยวให้เลย จะหาว่าไม่ให้ นี่โอเคไหมเคป่ะ เคป่ะ เอาไหมเนี่ยเอาป่ะ เออ อ่ะ กินไปเลยแม่ไปเช็ดเตรียมเครื่องเครื่องเช็ดตัวก่อนโอเค ไป เข้าบ้านยัง เข้าบ้านยัง ไม่ได้เอาเชือกจูงมา เออ ไปล้างก้นขึ้นบ้าน
โอ้ยน้ำแดง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าล้างก้นได้ยัง <coughs> ปลาล้างก้นเออ
พอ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 
พอเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มไปไปเช็ดตัว ไปเลย ไปเลย นอนเฝ้าปู่นานใช่ไหมเนี่ยขากระเพกเนี่ย มีอะไรอ่ะ อ่า ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว อ่ะเช็ดตัวแล้วขึ้นบ้านเลยเนาะอ่ะไปเช็ดตัวอ่ะ
มาเร็ว
มาให้ไปเช็ดก้นก่อน
มาเร็ว
อืม
อย่าย่อสิ
มันเสียว
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อน
นี่มาข้างนู้นมา ข้างนี้มา ยกขา
เออรู้เรื่อง
ใช่ไหมรู้เรื่องใช่ไหม
อ่ะ
ข้างหลัง ลุก ขาข้างนี้
อ่ะ
ลุกก่อน
เช็ดขาก่อน เดี๋ยวขาเปียกด้วยเมื่อกี้น้ำมันเข้าไปในรองเท้า เออ เดี๋ยวลื่น
โอ้
อืม เช็ดตูดแล้วก็มาเช็ดปาก เอาไป
ทันเหรอ ไหนดิเอาใหม่ดิ
พอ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 แล้วแล้ว เขาจะเอานั่นน่ะ เสียหรือเปล่า เหม็นโอไหม
อืมนี่
ไม่ได้หล่นหรอกลูก
ไม่มีไม่ร่วง
เออ
มา
อ่ะ ไป แม่ขึ้นบ้านแล้ว
ไป
ไป
ไปขึ้นมา
ไป ไปเลย มา เดินมา ไม่มีอะไรให้ถือ ไม่มีของถือ ไม่มีเชือกจูง อ่ะ เชือกจูงเขาม้วนดีๆ โอ้โห เอาหน้า เอาหน้าว่า ค่อยๆไป มึงนี่ก็เอาหน้าที่สุด เอาหน้าไม่มีใครเกิน
เสร็จกินเสร็จเริ่ม
เออ โอ้โห โอ้โห รีบไปเลย แผ่นแนบเลย แม่ไม่ได้เปิดแอร์ให้เลยนะ ทำไงอ่ะ อ่ะ ขึ้นไป อึ๊บ อ่ะ ไป ถือได้ไหม สบายมาก กระโดดสองขาเลย อ่ะ อืม อ่ะ ไป ไป เชิญ อ่ะ แอร์เปิดแล้ว เมื่อกี้หลอก อ่ะ โอเค เช็ดตัวนะ เช็ดตัวก่อนนะ อ่ะ อ่ะ กินน้ำก็กินไป เช็ดตัวแล้วก็กินน้ำ อ่ะ ขูดซะแล้วเดี๋ยวจะให้รางวัลค่าถือเชือกขึ้นมา ขุดก่อน ไม่ต้องหันมามอง ขุดเยอะๆ ขุดให้หนามๆหน่อย เออ โอเค หนำแล้วใช่ไหม อ่ะ รอก่อนแป๊บหนึ่ง รอตรงนั้นแหละ นะ รอก่อน ยังไม่หนำ อ่ะ โอเค ยังไม่หนำ โอเค อ่ะ รอแม่ก่อน อ่ะ ลงมา พร้อมให้แล้ว เออ อ่ะ นั่งนิ่งๆ นั่งนิ่งๆ นั่งสิฮะ นั่งค่ะ เออ อ่ะ ให้ช้านะ โอ้โห สวัสดีอีกทีดิ สวัสดีอีกที เออ โห ค่อยๆเคี้ยว นี่ อืม อ่ะ ไป อ่ะ ไป แค่นั้นแหละลูกนะ มันจะอ้วน ไป ไม่มีหรอกเศษนะลุก ลุก นั่น นั่น ไป เข้าที่ได้ อ่ะ ไปนอนได้ ปาจะแผนหนึ่งแผนสองแผนสามก็เชิญ แม่จะไปกินข้าวแล้ว <laughs> หนึ่งวันเนี่ยมันไอช่วงแค่แค่ช่วงเย็นนี่มันคลิปยาวมากเลยนะ ตั้งแต่เดินไปอึล้างก้นเช็ดตูดขึ้นบ้านนี่ตัดตอนเช็ดตัวอะไรไปเรียบร้อยอีกนะ อ่ะงั้นนอนเนาะวันนี้ขอจบที่แค่นี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะอ่ะบ๊ายบายค่ะ เตรียมลุกนะ ข้างนอกทำไมครึ้มๆไม่รู้ เดี๋ยวเก็บที่นอนแป๊บหนึ่งหาไว้นั่นน่ะพร้อมยัง พร้อมยังเนี่ย เดี๋ยวขี้ตาก่อน ข้างนี้ ข้างนี้ เออ พร้อมยัง อ้าว ไม่ไปเหรอ งั้นแม่เข้าห้องน้ำก่อนนะ นะ แล้วแต่พี่เลยนะ โอเค อ่ะ ตุ้มตุ้ย ฮะ ใส่รองเท้าเลยดีไหม ใส่รองเท้าเลยเนาะ ว่าไง นั่นน่ะ นั่นน่ะ บอกว่าให้หยิบมาตั้งแต่แล้วป้ามาแล้วยังไม่ได้กินขนมเลย ฮะ ว่าไง เอาป่ะ เอาก็ไปหยิบมา อ่ะ ไปหาป้าเลยใช่ไหม ไม่หยิบแล้วให้ขนมไม่กินเนาะ
ไปกินก่อนกินก่อน
ไม่กินอ่ะ ไม่กินก็ใส่รองเท้าลงเลย
อ่าใส่รองเท้าลงไม่กินก่อน
กินหรือเปล่า นั่นน่ะ
ลูกลูกเอามากินไหม
นั่นแหละหยิบมา นู่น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  เออ
ไม่ใคร
ดีใจดีใจ อ่ะป้าหยิบให้เขาหน่อย แม่เรียกจะลุกจะที่นอนก็ไม่ยอมลุกจนแม่เข้าห้องน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วเนี่ย
ซิสซิสซิส ชิ้นเดียวก่อนนะ
ชิ้นเดียวพอเช้าเช้าชิ้นเดียวแหละ
ชิ้นเดียวนะอือโดดขาคู่เลยต่อ
ปิดให้แน่นนะคะเดี๋ยวมด เออ อ่ะเดี๋ยวแม่ใส่รองเท้าให้เลย โอ้ไม่ไหวแล้วใจจะขาดแล้วใจจะสั่นแล้วจะออกไปข้างนอก โอ้โห เบาๆเบาๆเขาเสียวกันตรงบันไดเนี่ยเขาเสียวเด็กก้าวเลย อ่ะอ่ะ เดี๋ยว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 
ยืนยืนยืน
ใจเย็นๆแพนด้า อ่ะไป ไป อ่ะลงเออเดี๋ยวเอาที่ตักโกยผงมาตักออกแล้วน่ะ กวาดทุกวันเลยนั่นน่ะ อ่ะไป ไป โอ้ อ่ะไปเลยเข้าบ้าน ไปเข้าบ้านตามสิทธิ์ไปเร็ว bye bye ไปไหน เอาไป แน่แน่ดูมันดูมัน โอ้โอ้ กิ้งเป็นลูกขนุนเลย กิ้งไปหน่อยนึง แม่ เออเมื่อกี้น้องโกะทักทายอ่ะ เออใจเย็นๆนี่นี่นี่เอออ่ะไปค่อยๆไปค่อยๆไปโอ้ยแม่ขนุนหนัง อ่ะเฮ้ยเฮ้ยป๋าหายไปแล้ว
เชิดหน้าเลย
แม่